ใครที่ตอนนี้รู้สึกเสียดายคุณจับใจขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เจ็ดไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดอะชาริออต พลังงานของคนราศีกรกฎ แปดดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม แล้วก็สี่เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดินราศีกรกฎนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นสายบู๊สายลุยนะคะ สายเด็ดขาดจริงใจไม่กลัวอะไรนะคะ มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีเหตุผลในตัวเอง เป็นคนที่มัธยัสถ์อดออมด้วยนะคะ คิดมากด้วยนะคะ แปดดาบเนาะ จมอยู่กับปัญหานะคะ แต่ว่าไม่บอกใครถึงความเครียด ความวิตกกังวล ความคิดมากนั้น พยายามที่จะต่อสู้ฝ่าฟันหาทางออกด้วยตัวเองนะคะ คิดหาทางวางแผนด้วยตัวเองเนาะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะ ไม่ชอบที่จะต้องไปร้องขอไปขอความช่วยเหลือจากใครสักเท่าไหร่ เป็นคนที่ลงมือทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่รู้สึกเสียดายคุณจับใจนั้น เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่รู้สึกเสียดายคุณจับใจเขาจะเป็นใคร แฮงแมนนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก พลังงานชัดเจนมาก แปดเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เจ็ดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ The Empress พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นพลังงานของคนที่รู้ใจตัวเองเมื่อสาย รู้ว่ารัก รู้ว่ามีค่า รู้ว่าสำคัญในวันที่สายนะคะ ทำใจไม่ได้ ตัดใจไม่ได้ เลิกรักไม่ได้ พยายามอยู่นะคะ ที่จะกลับมา พยายามอยู่ที่จะแก้ไข แล้วก็เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ อยากทำให้ดีขึ้น อยากเก่งกว่าเดิม อยากเชี่ยวชาญกว่าเดิม อยากเป็นคนที่รักคุณมากกว่าเดิม หรือว่ารักคุณให้มากกว่าเดิมด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงรู้สึกเสียดายคุณจับใจ เหตุผลเพราะอะไรนะคะ ไปโดนตัวไหนมาทำไมเพิ่งมาเสียดายคุณนะคะ ขอดูเหตุผลในใจเขาหน่อยนะคะ ทำไมเขาถึงรู้สึกเสียดายคุณจับใจ เกิดอะไรขึ้นกับเขา 6 ดาบนะคะ วันเวลาผ่านไปนะคะ รู้ใจตัวเอง รู้ว่าหัวใจรักใคร รู้ว่าใครที่มีค่า รู้ว่าใครที่ไม่เคยปล่อยมือจากเขา รู้ว่าใครคือคนที่ร่วมทั้งทุกข์ร่วมทั้งสุขกับเขาตลอดมาก่อนหน้านี้นะคะ 8 ไม้ คิดถึงนะคะ ความห่างไกล ความเงียบหาย การจากลาก่อนหน้านี้ ทำให้คิดถึงคุณจับใจนั่นเอง ความเด็ดขาดที่มีในตัวคุณนะคะ พลังงานของควีนถือดาบแล้วก็คิงถือดาบนะคะ ความเด็ดขาด ความมั่นคง ความมีเหตุผล จริงใจนะคะ แน่วแน่นะคะ การรักตัวเองของคุณนะคะ พลังงานของควีนถือเหรียญเนาะ เป็นคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคง เป็นคนรักใครยาก แต่ว่าถ้ารักแล้วก็รักจริงนะคะ แต่ว่าความรักของควีนถือเหรียญ เหมือนกับเขามีการชั่งตวงวัดนะคะ เขาให้เต็มที่ เขาก็ต้องได้รับมาเต็มที่นะคะ จะต้องมีความเสมอเหมือน จะต้องมีความใกล้เคียง มีศีลเสมอกันนะคะ หากว่ารู้สึกว่าไม่ยุติธรรมนะคะ หรือว่าเขาไม่ได้ความรักกลับคืน ตัวเขาก็พร้อมที่จะดึงความรักกลับไปหาตัวเองนะคะ พร้อมที่จะรักตัวเองก่อนนั่นเองนะคะ ความอ่อนโยนนะคะ ความอบอุ่นที่มีในตัวคุณ แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่เด็ดขาดจริงใจ บู๊ขนาดไหนนะคะ ไม่กลัวอะไรก็ตาม แต่ว่า ลึกๆในใจคุณเป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะคะ มีความรัก มีความจริงใจ มีความปรารถนาดีให้เขาเสมอนะคะ พลังงานของเขาคนที่รู้สึกเสียดายคุณเหลือเกิน มีเกณฑ์ว่าน่าจะเป็นคนเก่านะคะ คนที่มีปัญหามีประเด็นกัน มีการหยุดพูดหยุดคุยกันไปด้วยนะคะ เพราะว่าแฮงแมนเนาะเป็นการเว้นว่าง เป็นการหยุดพักนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันไปแล้ว เงียบหายจากกันไปแล้วนะคะ รู้ใจตัวเองหลังจากวันที่มีการเงียบหาย วันที่มีช่องว่างระหว่างกันไปแล้ว รู้ตัวว่ารักขนาดไหน รู้ตัวว่ามีค่าสำหรับหัวใจเขาขนาดไหนนะคะ รู้ตัวว่าอยากกลับมานะคะ รู้ตัวว่าไม่มีใครรักเขาได้มากเท่าคุณนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณเนาะ แม้ว่าจะยังไม่ลืมเขานะคะ แม้ว่าจะยังมีเขาอยู่เต็มหัวใจ หากว่ารู้สึกว่าไม่ยุติธรรมในความรัก ความรู้สึกที่คุณให้ไป คุณก็เด็ดขาดนะคะ พร้อมจะตัดใจ พร้อมจะ move on เหมือนกันนะคะ พลังงานของคนที่ พร้อมเดินหน้า พร้อมสู้ ไม่ว่าจะพบเจออะไร แม้ว่าการตัดใจมันจะยากขนาดไหนก็ตามนะคะ พลังงานของเขาเนาะ ความห่างไกลนะคะ การไม่มีกัน ความเด็ดขาดของคุณ ความรักตัวเองของคุณ แล้วก็ ความหวังดี ความปรารถนาดี ความจริงใจที่คุณมีให้นะคะ นับวันยิ่งมีค่านะคะ นับวันยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยทำให้เขารู้สึกเสียใจ แล้วก็เสียดายคุณจับใจมากๆนะคะ เสียดายในวันที่สาย เสียดายในวันที่ไม่มีคุณ เสียดายในวันที่คุณตัดใจตัดจบไปแล้วนั่นเองนะคะ